Amazing ขนทางบานข่อยใช้เบิงสุดยอด Amazing แห้งสุดชุดเลยไอ้พุนนะไปจิมาเบิงพี่น้องเลยเมื่ขคืนนี่ฝนตกเนาะตกกับโบแห้งปันไดดอกแต่ว่าทางที่พุนเนาะ <c oughs> <c oughs> ชวนทางกันพุนนะ มา,าได้หอดยามฝนเนาะออไปแถบสิบบัะ,ดะไ,ได้เลยไปสุดยอดบาทนี่พ้นทางทุกคนเอ้ยรีวิวห้นทางก่อนพว่บานี่ <Sp ot> พ้นตกเมือเ่อคืนนี่ก็บ่ได้แห้งปานได้หรอกแต่ว่าทั้งสภาพ้นทาง,ทางเป็นจังสิเลยบาทนี่พดสุดหยาดผู้ เอาชบึงกันนี่คือตอนนี้กําลังสีเขาไปในตัวเมืองเพราะว่าอ่าสีเขาไปเบิงว่าไปซื้อสินค้านาะแล้ะก็สิไปซื้อในพักลหลายคนถามมาว่าหนองเพ่ว่าเขาบบใส่เงินบาทละบออยู่ทังฝั่งลาวโอ้ยเป็นไปบ่ดทุกคนถาบโบใส่เงินบาทแล้ลวบใส่สินคน้า,า,นา,า,นาไทยนี่บ่ดเลยเนอเนี้อ่ะเดี๋ยวจะให้เบิงอ่ตอนนี้ก็ยัง ทุลักทุเลกับข้นทางอยู่เนาะไปไปเบิ่งกันเงา้วเหียดเลยคนนะ่ะนี่นะทุกคนเนาะไปคือให้อายเพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปก่อนลวงหนาเพราะว่าทางมันเปื่อนแห้งารเพราะว่าบกกานั่งน้ำเพื่อนเนาะเลยเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อนลวงหนาเพราะว่ากระยางเอาเนี่ยเดี๋ยวใช้เบิ่งทางทางหนาเนาะไปลุยบันเนี่ยกระยางเอา อันนี้กำลังชีเขาวสวงสวงการได้ปรทธาน,านด้หอย่ามหน้าฝนสาได้ยังเป็นเนวหนีละแต่เบิงสงการชี้เป็นเนว่ยใดละบัดเออเดี๋ยวสบอันย่ามย่ามหน้าสิเป็นเนี่ยใดละย่ามฝนนะย่ามฝน,นนีรถมอเตอร์ไซค์นี่ขี่บ่ด้เลยอาศัยขี่แต่อ่ะเอียงเกาะอาศัยขี่แต่ อียังก่อนนะรถแตกรถแตกแตกๆตกแตกไปคนเดียวเาไปกันลงมานนี่ตะลุยมาแล้วก็มาลงคัวเซ่ลงขามขามหนามอีกบอลนึงเพื่อที่จะทำการขามเรือไป อีกฟังหนึ่งของประเทศลาวคือกนบ่แม่น,นมมประเทศไทยไปค,คนสิเปกโอ,องประเทศลาวกันแฮป่าทอป่าเอยเอาเด้อเอาเด้อเอาไปใคยพักวัน <c oughs> นี้ซื้อมะปกใไม่ โอ้พี่สือพักมาปลูกไม่เออโอ้ปนโตปนใส่พิธีขามโอ้เอาลุยลุยเอาลุยลุย คุนถ่ายคลิปก้นบ้างเลยทานหน่อยปนนี่ยังเฮนคุณปันนี่จะเ็นเลยนี่เขาก็สิขามปนี่แต้ต่อค้มกันนึอย่างี้ว่าปันสี่นมาถาว่าเห็นเนาะโุณโุน อิดบาทไปเรลงกันค,ครับนี่ใส่เพื่ออยู่สองล่่มสายข้าในการขามคุณฟังนั้นก็มาน่อถาถาขามคุณมันรอถาขาม ใส่วิธีนี้และในการขามเขาไปในตัวเมืองอันนี้ว่าฝนกําลังตกม่น้ำนนาขาทนานไลถ้าน้มไล่ก็ไปบ่ไใดกะงดงดเขาในอาเขาตัวเมืองมานี่ถ้าอย่างไรเขาคล้องเื่องใส่ยังกะต้องสื่อมากกักตุนไวเพราะว่าถทานา้ำฝนสิเขาบ่ไใดเนาะเวลาลูก ขาเงินมากอะอเพเสร็จได้เขาไปเอากระใสเวลาเฮิงเติบแล้วเนี่ยมีนยแนวยังทีเขาจะจําเป็นต้องใส่ยังเสร็จนะพงนัวเนาะก็ต้องมาสือ้อไปสื้อมาไหวอ๋อพงนัวต้องกินเลยมัรอถาลายอยู่เด้อเนี่ย โจโอยพงนั่งโจโอยแก้มซจอดบัดเียาหน้มเต้นฟังเพราะกบะปามเอาเลยป้ายนี้เขาก็เสียขาขัวขาขัวขามป้ายด้ย ดึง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 เขาคือบปลงมาโวยด้วยดยด้ย้วยด้วย้วยด้อด้ยด้ยด้วด้วยดวยดดวดยด้ ขัวคำค่าขัวคำนะหนึ่งหมื่นึงเไปกรับหนึ่งหมื่นกีบเด้อเสียหนึ่งหมื่นกีบในการขับเรือไปกลับถ้าวันหนึ่งหมื่นเนาะฟั่งเบิ่งมันจะลายนี่เขาก็เขามาหอนในเมืองแล้วเอาเงินไปเสียค่าจอดรถก่อน จอดรถที่ตลาดต้องเสียเงินด้วยไปโอ้โหหิ่งห้รอตลาดในเมืองช่วงยามพลไปหาเบิงก่นขนมครับเค้กอือหือเพื่อนพูดกันนองพูอือเรื่อนกันนองพูเพื่อนพูดถึงลระป่ะเฮ้ ผักหวานผักกระแยงแกงใส่หน่อมไหมดมักจ้องผักหวานปลาแหงผักกระแยงมักจ้องลูกเป็ดเป็ดเวียดย่ำหน้าดอกซื้อไปเลี้ยงเนาะผักได้กัน อืมอืเออฮเออมากอยังอนั้นเธอะมากอยยังนี่อืมแมงกินอดยังมีอยู่ เนี่ยกล่องละซิบพันมาใหม่มาใหม่กล่องละหนึ่งหมื่นกีบกล่องน,น้อยๆโอ้โหลดไอเวียดเฮานู่นมีเนี่ยแปลกๆคือไปเบิ้งเบิ้งผักบุ้ง

มี่ดามีเลยสอดวนเราสิเลือเกเาาีนออเป็นสีนี้ยังแหละนผ่านล่ะอ๋อสีผ่านเออแได้หนึ่งสีสปาเรื่องวตดินี่สามตองแสนตองหนึ่งแสนหนึ่งสามตองแสนหนึ่งียมตอนแสนหนึ่ง สามตองหนึ่งแสนกลีบผ่าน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 เนาะเขาคือกะอมาขายไหม สายาส้ยสินผ่านปลาดุปลาดุปลาตน ได้ชมได้ฟังกันเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะในการทีไปเดินตลาดหรือว่าเข้าไปในตัวเมืองกว่าจะไปหดในช่วงหน,น้าฝนนี่ก็โอ้ยทุลักทุเลกันซาเลือเกินเนาะแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่มันแปลกนะทีได้เห็นเนาะก็คือการที่เพิ่นไปขายสีนผ้านนะทั้งที่มันเป็นของกฎผิดกฎหมายเนาะแต่ก็ยังกาขายเซยอันนี้ก็คือ,อาสามตองนะทุกคนหรือว่าสามใหม่เนาะ ที่เป็นหิวเป็นใหม่ๆน่ะในราคาอยู่ประมาณหนึ่งแสนกีบก็ประมาณลอยกว่าบาทนั่นเองโอ้โห,โหแต่ว่าทางไปนี่อันนี้คือพ้นพึ่งจะตกเป็นในระยะเมือมือแหลกหรือสองวัน ตกแค่คืนเดียวนะทุกคนแต่ว่าหนทางเขาไปในตัวเมืองเน้่ยยังทุลักทุเลหลายัยงที่มนุชทำเพื่อนในแนะนําไปเนาะว่าห้ามทายหนาฝนเด็ดขาดนะถ้าทายหนาฝนเนี่ยโอ้ยหลับบอด้พันวันหลับความจริงบอด้คนเหานะทุกคนเว้าความจริงนะวมนเป็นสิิงทีดีเนาะเออ เพราะว่าจะไดบอตองไปหาหว่าให้คนอื่นเขาหลายในอีกมุมหนึ่งทีบมโบเมนนะคะแพ่ว่าก็ต้องขอโทษขอไัยเนาะเสียงเป็นเนือน้อๆนะทุกคนเนื่องจากว่าเป็นวัดนั่นเองเนาะมาอยู่บ้านนี่ฝุ่นมันลายแล้วก็อากาศมันหอนนะทุกคนเป็นพุ่มแพรเลยแหละโอเคนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะได้ฮัมใดช่มกันไปเป็นทีเรียบร้อยเนาะกะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักไทยกันไดน้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครป์เพื่อเป็นกําลังแรงใจให้น้าเด้อผิดพลาดประกันไหนกับกราบขอโทษขออภยัยวีพีเอฟซทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศน้าเด้อคะ่ะสวัสดีสบายดี